เอาละครับวันนี้เราก็มาสร้างนะครับสร้างต่อจากตอนที่แล้วเนาะวันนี้เราจะมาสร้าง ฟอร์ม connection นะครับ connection เพื่อที่จะติดต่อกับ database นะครับ database นะครับเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาครับให้เราคลิกขวานะครับแล้วก็ไปที่ add ครับ new นะครับ new item แล้วกันนะครับ new item add new item นะครับ โอเค ใหม่นะครับคลิกขวานะครับ รอสักครู่ เครื่องจะช้า คลิกขวานะครับมี add นะครับ add ข้างล่าง add ข้างบนครับเรื่องของเราจะใช้ add ของ dbexpress item เลยนะครับ เพื่อความเท่นะครับก็เลือกเลยนะฮะก็ เลือกมาครับ เลือกตัวนี้แล้วกันนะครับเราตั้งชื่อว่า connection connect frm แล้วกันนะครับ และกด create project ครับ ทำไมไม่ create project อ้าวงานเข้าแล้วจอร์จ undo ได้ไหม delete กันครับ มั่ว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  คลิกขวาไหมครับ คลิกขวาไปที่ add ครับ add new item นะครับ add new item นะครับ เราเลือกนะครับเลือก form นะครับแล้วก็เลือก ตั้งชื่อมันนะครับ connection connect frm นะครับ add new item ครับ นะครับมาแล้ว เนี่ยกระบวนการนะครับเราต้องการให้มันอยู่ตรงกลางใช่ไหมเวลามันโหลดขึ้นมานะครับ เอาแบบนี้ก่อนละกันนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ กำหนด property นะครับ กำหนด property มันนะครับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับมาดูด้านขวานะใครยังไม่ถนัดนะครับด้านขวานะครับเลือก property นะครับไปที่ set start position นะ start position ให้เป็นอยู่ตรงกลางครับมันจะมี manual แบบ center screen คือหน้าจอนะครับสมมติ Windows Form นะครับ default current นะครับก็ center screen แล้วกันให้อยู่ตรงกลางเนาะ นะครับ จากนั้นนะครับ เราไปที่ main form นะครับเมื่อฟอร์มนี้ถูกรันขึ้นนะครับ เราจะทำการแสดงนะครับ แสดงตัว connection ขึ้นมานะครับ connection ขึ้นมา แสดง connection ขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่ฟอร์มครับคลิกที่ฟอร์มนะครับแล้วเลือก event ครับ เมื่อ โหลดนะครับเมื่อโหลดฟอร์มใน C Sharp นะครับจะใช้คำว่า on อะไรดี on show on event ที่มันโหลดขึ้นมาไม่ใช่ว่า on load นะครับเดี๋ยวไปคลิกเข้าไปครับ ทีนี้ลองนะครับลอง show message ดูนะครับ show message ดู Message box นะครับ dot show นะครับ ใครจำเรื่องของ message box ได้ก็นะครับ กับเล็บนะครับ Double quote นะครับสมมติเรารันดูนะครับ เมื่อฟอร์มมันถูกรันขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นคำว่า xxx ให้นะครับ เมื่อโหลดขึ้นมา นะฮะ ลักษณะนี้แหละเราจะเอามาทำการโหลดนะครับ โหลดตัวฟอร์มที่เราจะทำการ connect ไปที่ database แล้วนะครับ เราทำเป็นแบบมืออาชีพเลยนะครับ เราจะเขียนนะครับ จะเขียนไฟล์ลงที่ registry นะครับ ฐานข้อมูลนะครับของ Windows จากนั้นก็ค่อยเช็คดูว่ามันเคยทำการตั้งค่าไว้หรือยังนะครับ โอเคเนาะ ได้ไอเดียยัง โอเคนะครับ จากนั้นครับ mark ไว้นะครับ เราทำการนะครับ ทำการสั่ง form connection show ครับ C ก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ con frm นะครับ ประกาศตัวแปรแล้วก็ใช้ชื่อมันนะครับ show dialog dialog ครับ con frm dot dispose นะครับ ไม่ใช้ dot dispose dot free ไม่ได้นะฮะใช้ dot dispose อันเดียว คือทำลายตัวเองนะฮะคืนแรมให้กับระบบนะครับ ปิดเครื่องหมายนี้เลยครับ เป็นฟังก์ชันนะครับ จากนั้นนะครับ รันดูครับ รันดู มันจะขึ้นมาไหม มั่วนะ โอเค เห็นไหมครับ นี่คือการที่เราเขียนอัลกอริทึมให้มัน เฮ้ย เมื่อฟอร์มหลักโหลดนะ เองเช็คเลยนะ เช็คว่าโหลดไหม ก็ไปดูตัว connection มาแสดงนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์ม connection นะครับ มาแสดงโชว์ก่อนที่จะเข้าไประบบนะครับ connection คือไปทำการตั้งค่า database นะครับ เห็นปะโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นเราจะเขียนอะไรต่อครับสำหรับ connection เนี่ย เราก็เอามาแต่ละตัวกันเลยครับ อันดับแรกก็ใช้กำหนดกันครับ ฟอร์มเนี้ยใช้ฟอนต์เท่าไหร่ครับ ฟอนต์นะครับ สมมติว่าฟอนต์มันน้อยไปนะครับ หรือฟอนต์มันเล็กไปนะครับ เราก็ใช้ประมาณ 10 นะครับ ประมาณ 10 โอ้ มันดูใหญ่นิดนึงเนาะ ถ้าไม่ซีเรียสก็กลับไปที่เดิมไป default 8 เลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ label ตัวหนึ่งครับ label ตัวหนึ่งมาแปะนะครับ ตั้งชื่อมาเลยครับ ตั้งชื่อไม่ใช่ชื่อดิเป็นตัว caption label นะครับ ตรง text นะครับ ตั้งชื่อว่า server name server แล้วกัน server อะไร Ctrl C Ctrl V server แล้วก็ Database name database name นะครับ Ctrl C Ctrl V Ctrl V นะครับ Database name username นะครับ username username นะครับ นี่ยังติดมานำ username ต่อไปก็ password ครับ นะครับ ความจริงมันมีเรื่อง port ด้วยเอา port มาใส่ด้วยนะครับ port ก็คือท่อนะครับหรือทางเดินนะครับ ช่องทางเดินของ ข้อมูลนะครับ default ของ MySQL ก็เป็น 3306 นะครับ ต่อไปเอาอะไรมาใส่ครับ เอา text เนาะ txt นะครับ doc เป็นมานะครับ ลากไปเลย เอาสักประมาณขนาดไหน พอเหมาะสมนะครับ ประมาณนี้อ่ะ super name นะครับ Copy Ctrl C Ctrl V เลยอ่ะ C Ctrl V port นะครับ port อาจจะใช้น้ำหนักนี้ก็ได้นะครับ ไม่กี่ตัว เพื่อความสวยงาม username นะครับ password นะครับ ต่อไปเอาอะไรครับ มาใส่ เอา button นะครับ button หรือปุ่มนะครับ ก็ไปเลือกนะครับ button นะครับ อาจจะเป็น simple button นะครับ ปุ่มไหมเนี่ย โอเค ปุ่ม ผมใช้ของตัวนี้เลยฮะ Vspress เนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็ Ctrl C Ctrl V เลยนะครับ มีตัว ปุ่มนี้ตั้งชื่อว่า ตั้งชื่อ name อยู่ข้างบนนะครับ bt โอเค ตัวนี้ก็ bt cancel แล้วกัน button cancel โอเคครับ นั้นก็ใส่ label นะครับ หรือคำให้มันนะครับ อาจจะพูดเป็นภาษาคอมพิวเตอร์หน่อยนะ ก็ค่อยๆเรียบเรียงเอา Connect อันนี้ก็ cancel นะครับ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษหน่อยก็ ดูเอานะครับ เพราะว่าการเขียนโปรแกรมต้องใช้ภาษาอังกฤษเนาะ แต่ก็ฟังภาษา ก็เหมือนภาษาคนนั่นแหละครับ นะครับ พอกดปุ่ม cancel ทำไงครับ ปุ่ม cancel พอกดปุ่ม cancel เราจะทำให้แอปพลิเคชันมันออกครับ ใช้คำว่า application a p p l i s exit ครับ ออกเลยนะครับ ลองดูนะครับ ปุ๊บขึ้นมานะครับ อะไรเป็นอย่างนั้นล่ะ กด cancel ครับ ปิดไปนะฮะ อะไรทำให้เราเป็นอย่างนั้น อะไรทำให้เราเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะครับ ผมดูก่อน มันใช้ฟอร์ม โอเค ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ทั้งคณะเลยครับ โอเคนะครับ นะครับ ก็ใช้ cx label เราใช้ตัวนี้นะฮะ label control ใช้ของตระกูลนี้ให้หมดเลยนะครับ ก็ดีเหมือนกันครับ จะได้ทำหลายครั้ง ครั้งที่2ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ ผมลองรันดูก่อนนะ รึบโอเคนะครับ ไม่เพี้ยนนะครับ ใช้ตระกูลเขาให้หมดก็จะไม่เพี้ยนเองนะครับ เห็นปะ นี่คือ ส่วนของการออกแบบดีไซน์นะครับ โปรแกรมเขียนไม่ยากครับ การออกแบบดีไซน์นี่แหละ นะครับ ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ Username เอาใช้ database username password โอเคนะครับ ใส่นี่ว่า database อย่าหวังว่าครั้งที่2จะเหมือนครั้งแรกนะครับ ไม่มีทางเลยนะครับ โอ้ย ตรงนี้ก็ username นะครับ password จากนั้นก็เอา text นะครับ text ที่เป็นของเขาเหมือนกันนะครับ เนี่ยเลยตัวนี้นะฮะ ดูสิครับมันจะเพี้ยนอีกไหมนะครับ ไม่น่าจะเพี้ยนนะครับ เพราะว่า บ้านเดียวกันนะครับ Ctrl C Ctrl V ไปนะครับ ลองรันดูครับ มันจะเพี้ยนไหม เราต้องการความเท่ความสวยงามนะครับ โอเคนะครับ ได้นะครับ ผ่าน พอได้ พอได้ เนี่ยการจัดออกแบบก็จัดนะฮะ จัดให้มัน โอ้ย นี่ไปทางขนาดไง ลากนะครับ ลากแล้วก็กดเครื่องหมายลูกศรนะครับ จัดให้มันดูแบบมีราศีหน่อย นะครับ เพราะว่า user นะอันนี้เขาเรียกว่า user interface ไม่ใช่ user มองเป็นเศษนะครับ user interface หมายว่าเขามองแล้วต้องน่าใช้นะครับ น่าจับต้องน่าสัมผัสนะครับ โปรแกรมต้องน่าสัมผัส โอเคเนาะ ประมาณเนี้ย คร่าวๆนะครับ แบบไม่เยอะ แบบบ้านๆแล้วกัน โอเค ตัว connection นะครับ ลองรันใหม่ ออกแบบเสร็จแล้ว ปึ๊บนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าปิดตรงนั้นมันไม่ปิดให้นะครับ ทีนี้กระบวนการเราทำไงครับ แล้วก็ไปที่ฟอร์มนะครับ อาจจะเลือกในเรื่องของ อะไรดี form style นะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ form style form style form style ยังไง ใช่ไหม none นะลองใส่ none ไม่มีฮะ มันจะไม่มีอันนั้นให้นะครับ ไม่มีตัวปิดให้นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ให้เนาะ ปึ๊บนะครับ มันก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากกดปุ่ม cancel นะครับ โอเค นี่คือตัวฟอร์มเอาไว้นะครับ ออกแบบนะครับ ต่อไปนะครับกำหนดชื่อให้มันนะครับ กำหนดชื่อให้มันนะครับ name ตรงนี้ก็ txt server นะครับ ตรงนี้ก็ txt database ตรงนี้ก็ txt port นะครับ เป็น text ทั้งหมดเลย ไปก็ txt username user แล้วกันนะครับ ไม่ต้องยาวมาก txt pass โอเค ต่อมาเราสร้างฟอร์มขึ้นมาตัวหนึ่งก่อนครับ เราจะสร้างฟอร์มตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อว่าฟอร์ม login นะครับ ไปที่ project นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ add นะครับ add ตรงนี้ฮะ add the express item นะครับ new นะครับ เลือก form form นะครับ เดี๋ยวดูหน่อย จะมี progress wait อีกไหมครับ form เลือก form ตัวนี้ครับ แล้วพิมพ์ว่า login นะครับ FI เสร็จนะครับ กระบวนการ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการนะครับ ไปกำหนด property ให้มันหน่อยนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางครับ position นะครับ ตรง start position ก็ให้มันอยู่ตรง center screen เช่นกัน จากนั้นนะครับ เราก็ทำการนะครับ เอา button มา 2 ตัวนะครับ button ตรงนี้ button ใช้ตัวนี้นะฮะ simple button นะครับ simple button อะไรเยอะมาก เอาแต่ปุ่มมานะครับ ปุ๊บ Ctrl C Ctrl V นะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็กดลูกศรนะครับ มันก็จะหดลง ต่อมานะครับ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อมันก่อนว่า cancel กัน ตั้งชื่อมันก่อนว่าโอเค ตั้ง label นะครับ หรือคำให้มันหน่อยว่าตกลง ภาษาไทยก็ได้นะครับ หลากหลายนะครับ ไม่ ได้ fix นะครับ แล้วแต่ศิลปินจะพาไปยกเลิก นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการนะครับทำการอะไรดี ทำการเอา label นะครับ มาวางสัก2ตัวนะครับ ก็ label ใหม่ label มาวางนะครับ ตั้ง คำ label ว่าเป็น username สั้นๆก็ได้นะ pass โอเค จากนั้นเอาอะไร เอา text มาวางครับ เอา text มาวาง text ก็ต้องเป็นของคุณ DB Express นะครับ ลากมาวางนะครับ ปั๊บนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ ใกล้ๆกันหน่อยนะครับเพื่อความชิดใกล้ ตั้งชื่อหน่อยครับ ตัวนี้ก็ name ข้างบนครับ txt user อันนี้ก็ txt pass แล้วกัน โอเค เอาไว้เช็ค Login นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเมื่อกดปุ่มนี้เช่นกันครับ ก็สั่งเลยครับ application .exit นะครับ ออกจาก memory ซะ ไม่อยากเลย โอเค นะครับ ก็ เมื่อเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการนะครับ ทำการสวิตช์นะครับ ไปที่ form main นะครับ form main ตรงนี้นะครับ เราทำการ สร้างตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อมัน ไม่ได้ถูกตั้งค่านะครับ ไม่ได้ถูกตั้งค่า ไว้ก่อนนะครับ ให้ connection อยู่ใน connection เราจะเอาตัวหนึ่งนะครับ มาใช้ก็คือ check box นะครับ แต่ใช้ของคุณ DB Express นะครับ พิมพ์ใช้คำว่า ไม่ต้องแสดงหน้านี้อีกเมื่อตั้งค่าเสร็จนะครับ นะครับ กำหนดฟอนต์ให้หน่อย ทำไมดูน้อยๆจัง มันเป็นของอะไร ของเขาเองตัว ถูกแล้วนะครับ สัก10นะครับ โอ้ ใหญ่ไปไหม 9 หรือว่าในดีไซน์กับตัวนั้นไม่เหมือนกัน ลองรันดูครับ นะครับ ประมาณนี้ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันไม่เท่ากันเองนะ โอเคไหม นี่คือการทำพอเราความต้องการเราคือคลิกปุ่มนี้ครับ ถ้าเกิดกรอกปุ๊บถูกต้องแล้ว connect ผ่านปุ๊บ มันก็จะขึ้นตัว Login ขึ้นมา แล้วเมื่อรันครั้งใหม่ตัว Login ก็ขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้ไม่ต้องแสดงอีก นี่ความต้องการของเรา โอเคนะครับสำหรับการออกแบบนะครับ ออกแบบตัว Login และ Connection นะครับ ก็จบลงเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวไป แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ กด subscribe เพื่อติดตามนะครับ การพัฒนาโปรแกรมแบบนี้แบบ step by step นะครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ